กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเที่ยวกับธรณ์ครับพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัย เราจะพาคุณผู้ชมพาลูกเที่ยวกันนะครับ ยังอยู่กันที่ญี่ปุ่น
ใช่
นะฮะภาพพร้อมแล้วเอาขึ้นมาดูเลยฮะเมื่อกี้อยู่ที่ซูชิ ยังไม่ได้กินเข้าไปสักที
เนื้อนะฮะ ซูชินี่มีทั้งแบบซูชิหมูนี่เป็นอาหารเซตโอ้โหหยุดนิดนึงอันนี้ชอบมาก
อาหารเซ็ตเป็นยังไงฮะไม่เคยกินฮะ
เซตเนี่ยญี่ปุ่นมันมีหลายแบบ
ปกติผมกินแต่เป็นในห้องอาหารเขาจะมาเป็น
ก็นี่ไงในห้องอาหาร
อันนี้มัน
ไม่ญี่ปุ่นต้องกินอย่างนี้ไอ้อย่างของแพงอย่าไปนอนเรียวกังเนี่ยกินอาหารเซตนี่ถือว่าแพงที่สุดแล้วเขาจะมีอาหาร7-8อย่างบางทีก็ถึง10อย่างเป็นจานเล็กจานน้อยแล้วก็กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ต้องกินให้หมดนะฮะคนญี่ปุ่นไม่กินเหลือเพราะฉะนั้นอันนี้ฝึกลูกได้เลยถ้ากินเหลือตบมัน เขาต้องกินให้หมดเสร็จแล้วก็จะมีข้าวอร่อยมากโอ้ยข้าวญี่ปุ่นกับข้าวไทยนี่ของเรามันผ่านการจำนำมาแล้ว
อืม
นะฮะมันก็
ก็ดีฮะ
ดีใช่ถูก อันนี้เต้าหู้กินแล้วมีถั่วเหลือง
อืม
เต้าหู้ญี่ปุ่นเป็นอะไรที่อร่อย มาเอามาโปะหน้ากันได้
มาร์คเต้าหู้ที่อาจารย์เอามาให้ผมทาไปทีนึงนั่นเลย ผมไปซื้อมาแล้ว
อ๋อซื้อมาเลย
แล้วก็เจ้าซื้อเสร็จผ่านไปอีก2 วันเจ้าของร้านให้มาเลยอีกกระปุกหนึ่ง
มันใจดียัง
เขาใช้ไม่ได้เขาทาแล้วสิวขึ้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ผมก็เลยได้อีกกระปุกหนึ่ง
เฮ้ยหายากมากนะเพิ่งออกแพ็กเกจใหม่ต่อครับเต้าหู้ อันนี้จะให้เห็นอาหารชุดแต่อย่างนะฮะก็จะมีทั้งปลาดิบเล็กๆมีเต้าหู้เขาจะกินอาหารให้สมดุลอยู่แล้วเพราะว่าคนญี่ปุ่นถือว่าการกินอาหารเนี่ยสำคัญมากทำให้คนญี่ปุ่นเป็นคนที่อายุยืนที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็จะพาไป
ผมไปกินที่อะไรนะ ชื่อร้านชินโตริยังไงไม่รู้ ที่ไต้หวัน
ญี่ปุ่นก็ต้องไปกินที่ญี่ปุ่นสิเว้ย
อันนี้วันนี้เป็นต้นตำรับเลย
นี่
เนื้อญี่ปุ่นวากิวก็คือเนื้อญี่ปุ่นนะฮะอันนี้เนื้อจานทองของล็อกเกอร์เซ็ตนะครับ
ใช่ ทานกินมาแล้วแต่นี่แค่ถ่ายแค่ดู
เอาแง่สิอันนี้ถ่ายตอนกินให้ดูด้วย
<laughs> เอ้ย ย่างไฟ
อุ้ยมันนุ่มหอยเชลล์น้ำหอยเชลล์อร่อยที่สุดในร้านนี้นะฮะเนื้อผมกินมากๆแล้วมันเลี่ยนเหมือนกันก้ามปูก็ก้ามปูยักษ์ก็ดีก้ามปูยักษ์มีทั้งฮอกไกโดแล้วก็
อืม
ก้ามปู阿拉สก้าถ้าเกิดกินให้อร่อยต้องกินก้ามปูฮอกไกโดนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากพาลูกไปกินขนาดนี้เนี่ยก็เตรียมตังค์ไว้หน่อยนะ
อืม
ประมาณเท่าไหร่คิดเป็นเงินไทยไปเลย หัวละ
ประมาณสักเกือบ 2,000
ก็โอเค
ก็โอ้คนรวยอะไรก็โอ้
<laughs>
นะ แต่ อันนี้ผมไปมีคนเลี้ยง
โอเคดีกว่าอันนี้โอเคที่สุด
<laughs> อันนี้โอเคที่สุด
แต่ลูกไม่ได้ไปกินนะครับเพราะว่าพอผมกินเสร็จแล้ว
<laughs> ลูกอยู่ไหนฮะตอนเนี้ย
ลูกอยู่กรุงเทพ
อันนี้
ผมไปหลายรอบนะครับ
อ๋อ
หนังสือแต่ละชุดหนังสือชุดญี่ปุ่นใหม่ล่าสุดของผมที่จะออกมา4 เล่มเนี่ย
ฮะ
4 เล่ม
อือ
ออกมาทำอะไรเยอะแยะสี่เล่ม
Japan Four Seasons
ไปมาครบสี่ฤดูเลยเหรอฮะ
อือ
Summer Tokyo Autumn นิโกะอะไรพวกเนี้ยมีหมดเลย
อืมฟังดูโรแมนติกนะฮะ
อันนี้กินไปต้องคำไปด้วย
คำไป
คำไป
เขาชงชาเขียวให้ดูป่ะ
อ๋อมันมีพิธีชงชาจ่าย700
อ๋อน้ำ
เยน
ฮะ
เอาแง่นี่ใครจะมาชงให้ฟรี
ทำไมผมไปกินเขาก็ชงให้ผมกินทีละคนละแก้วคนละแก้ว
ๆนั่นมันชงแบบโลโลนี่ชง
ไม่โลเลย
ไม่
นี่
ไอ้นี่มันต้องมีปาด 3 รอบ
ขั้นตอนนี่โห พี่
โอ้โหทั้งอุ่นกาปาดน้ำทิ้งทิ้งน้ำแรกกินน้ำสอง
ไม่
ต้มน้ำใหม่
ดูขาปูต่อไปนี่ขาปูยักษ์ขาปูยักษ์ร้านที่ถูกต้องต้องใช้นี่ทองเหลืองใช่ไหมพี่เล็ก
ครับครับผม อืมใช่ครับ
มันจะน้ำมันจะนี่ขนมจีบปูร้านขาปูยักษ์นี่ก็จะเป็นปูยักษ์แล้วก็จะขาจะขยับขึ้นขยับลงขยับทีนึงก็100 เยนอะไรประมาณนั้นน่ะ บุฟเฟ่ขาปูยักษ์ก็นั่นน่ะไม่ต่ำกว่า
โอ้
2,000 มันหลายเกรดนะครับถ้าเกิดบอกกินปูยักษ์กินไม่อั้นนั้นมันก็อีกแบบนึง
ไม่เออ
อีกแบบนึง
ที่ตามทัวร์เขาจัด
ใช่ก็คือแล้วแต่เกรดว่าไปเกรดไหนแต่ผมหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมพยายามจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกไปเที่ยว
ครับ อืมฮึ
เองเพราะว่า บางทีเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าทัวร์ไม่ดีนะฮะแต่หมายความว่า บางครั้งเนี่ยโปรแกรมทัวร์เนี่ยมันเป็นโปรแกรมเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้เจาะจงของผมคิดว่าการไปญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องใช้วีซ่านะตอนนี้นะฮะมันง่ายมากในการไปเที่ยวมันไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็เราสามารถปรับโปรแกรมของเราเนี่ยให้สอดคล้องว่าช็อปแม่ก็ได้ช้อปปิ้งด้วยลูกก็ได้ไม่ใช่เอาลูกไปอยู่ในห้างอยู่ตลอดเวลาซึ่ง
อืม ไปง่าย เที่ยวง่าย ครับ อืม
บางครั้งสำหรับผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยหลังจากเรากินเราช้อปปิ้งแล้วเราก็พาลูกไปหาความรู้สาระที่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ อะไรวะ National Science Museum พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาและวิทยาศาสตร์ของโตเกียว
อืมสวิส
ของแห่งชาติเลยฮะเป็น National นะฮะเป็นแห่งชาติเพราะฉะนั้นของดีที่สุดอยู่ในนี้เป็นของที่คนญี่ปุ่นเตรียมการไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ข้อดีอย่างแรกคือเด็กเข้าฟรี
โอ้
เอาฟรีพี่เล็ก
อืม
ข้อดีอย่างที่สองคือมันไปง่ายอยู่สวนอุเอโนะ
อ๋อครับ
ข้อดีอย่างที่สามของพิพิธภัณฑ์นี้คือมันติดกับตลาดช้อปปิ้ง
<laughs>
อาจารย์ธรบอกผมมาไว้บอกว่าเรื่องของสถานที่อย่างพิพิธภัณฑ์เนี่ยถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นหรือที่ประเทศยุโรปก็จะทำให้เดินทางง่ายที่สุด
ใช่ถูกมีแต่ประเทศไทยมันตั้งอยู่ตรงไหนผมยัง
ซอกหลืบไงประเทศไทย
โอ้
อืม
หมดแห่งผมไปหมดนะฮะผมไม่ใช่ผมไม่ไปเมืองไทยนะฮะพิพิธภัณฑ์ที่ไหนผมก็ไปหมดเพียงแต่ว่ามันต้องเข้าใจ
นี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ของญี่ปุ่นป่ะเนี่ย
ญี่ปุ่น 600เยนพ่อ600แม่600 1,200 เยนลูกเข้าฟรีอยู่ได้ครึ่งวัน
ค่ะเออ
เสร็จแล้วตอนบ่ายนี่เป็นโปรแกรมเลยพอตอนบ่ายปุ๊บแม่เดินพาลูกทะลวงตลาดแล้วก็ไปตึกม่วงปิดท้ายขนของกลับบ้านซื้อถั่ววาซาบิกับไอ้นั่นกลับบ้านจะเป็นโปรแกรมที่ลงตัวที่สุดสำหรับการเที่ยวหนึ่งวันในญี่ปุ่นที่ได้ทั้งความรู้และได้ทั้งคิดแคทเอาไปฝากคุณตาเพื่อที่จะได้มรดกเพิ่มขึ้นนะฮะ พิพิธภัณฑ์อันนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ลงทุนเยอะมากโอ้
ในพวกนี้อาจารย์นี่บรรยายได้เลยเนี่ยพวกนี้
เป็นหมื่นล้านนะพี่เล็ก หมื่นล้านบาทนะเนี่ย อันนี้ผม
ชำนาญ
ใน DVD เนี่ยจะมีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับว่าไอ้ตัวที่ห้อยๆอยู่เนี่ยเป็นยังไง
อืม
คนที่เด็กเห็นแล้วโอ้ไดโนเสาร์ก็จะบอกว่าโทษทีน้องเอ้ยไดโนเสาร์เนี่ยไม่อยู่ในน้ำไม่อยู่ในทะเล
อืม อืม
สิ่งมีชีวิตที่เห็นอยู่ในทะเลทั้งหมดหน้าตาจะเหมือนไดโนเสาร์แต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นเต่ายักษ์ไอชิลอน ซึ่งเป็นเต่าบรรพบุรุษของเต่าทะเลทั่วโลกนะฮะในยาว 4 เมตร อยู่เมื่อประมาณ 150 ล้านปีก่อนไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ปัจจุบันใกล้สุดก็คือเต่ามะเฟือง
อืม
นะฮะก็จะมีรายละเอียดพวกนี้เนี่ยค่อยอธิบายหรือแม้กระทั่งคนเด็กๆหยุดนิดนึงครับ เด็กๆหรือแม้กระทั่งพี่เล็กที่อ่านแล้วพินไพวันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็จะได้รู้ว่าช้างยักษ์ที่เรียกกันว่าไดโนเทเลียม
อืม
สัตว์ร้ายน่าสะพรึงตาม คำแปลของ ภาษาละตินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงจะเป็นช้างที่เห็นไหมคุณเมย์ อ่านแล้วพินหรือเปล่าเนี่ยอ่านนี่
อืม ไม่ได้อ่านฮะ
อะไรไม่เคยอ่านแล้วพินไพวันนะไปอ่านซะ
โอเค
สมควรมากเดี๋ยวนี้มีอีบุ๊ก
อ่านแต่นิยายจีน
มันสนุกพอๆกันอะสนุก
อืม
ใช้ได้เลยแล้วพินเป็นหนังสือที่อ๋อในหนังสือนี่นี้บอกไว้ด้วยนะ พาลูกเที่ยวนี่มีเขียนไว้เลย ว่าก่อนพาลูกเนี่ยต้องสร้างแรงบันดาลใจยังไงบ้าง แรงบันดาลใจเช่น
ให้เช่นให้ดูหนังหัรือให้อ่านหนังสือ
หน งสือน่าอ่านอ๋อใช่มีบอกไว้เลยหนังสือน่าอ่านจะไปอ่านเรื่องไหนเล่มไหนที่ผมพิจารณาแล้ว
ก่อนที่จะไปสมมุติว่าอันนี้ไปไหนฮะที่ให้อ่านเนี่ย
ไม่อันนี้ให้อ่าน สร้างเล้าเด็กเพราะฉะนั้นคลุมหมด
อย่างเช่นจะไปแอฟริกา
แอฟริกาสะอ่านเหรอแอฟริกาอ่านมันเด็กอ่านยากนะแต่ผมก็อ่านอ่ะ ชีเคยอ่านไหม สาว 2,000 ปีเคยได้ยินชื่อนี้ไหม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
ขุมสมบัติพระสุรี
อ๋อเออเออเออ
อืม
อะไร King Solomon Mine นั่นแหละ
อืมอืมอืม
นั่นต้องอ่านถ้าเกิดแอฟริกาอ่านเรื่องนั้นหรือไม่ก็อ่านเรื่อง แอฟริกาอ่านยากนะฮะอีกอันหนึ่งก็ Out of Africa แต่ตัวนั้น แปลมาไม่ค่อยดีคือใช้ภาษา บูติกเกินไปแล้วอีกเล่มหนึ่งที่อ่านได้ถ้าเกิดคนที่จะไปแอฟริกาก็เรื่อง
อืม ช่างมันเถอะ
สิงโต
อ๋อ
สิงโตกินคนแห่งซาโว
จุดซาโวใช่
Man Eater of Tsavo สุดยอดที่กลายเป็นหนังด้วย
อืม อืม
ไปดูหนังก็ได้ถ้ายังไม่อยากงานจะมีหนังเรื่อง
แต่นี่คือวิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูก
อืม
Ghost and the Darkness เพราะว่าสิงโตตัวนี้ได้รับการตั้งชื่อตัวหนึ่งชื่อ
อ่า
The Ghost อีกตัวหนึ่งชื่อ The Darkness
อืม
กินคนไป500กว่า
อืม
500 กว่าคนนะถ้าแต่ตอนสมัยสร้าง
สร้างทางรถไฟ
จะพาลูกไปแอฟริกาเอาเล่มนี้มีนะฮะแอฟริกาใต้
แล้วเนี่ยที่เปิดอยู่เนี่ยพาไปไหนแล้วให้อ่านอะไร
ชินจัง
ก็ไม่เลวนะฮะ
มารุโกะมารุโกะเป็นหนังสือที่ดีโดราเอมอนก็ดี
อืม
หนังเหรอหนังก็ต้องดูสตูดิโอจิบลิเคยดูป่ะ โตโตโร่ทำไมไม่รู้จักไม่เคยดูโตโตโร่เฮ้ยไปซื้อซะแล้วไปดูกับลูกโตโตโร่เป็นการ์ตูนที่เด็กชอบมากผมลองมาแล้วตั้งแต่2 ขวบ3 ขวบขวบนึงก็พอจะดูได้แล้วโตโตโร่ถ้าเกิดเอาแบบเด็กโตหน่อยแล้วให้มีฝันเยอะๆก็Spirit
อืม
Away อะไรพวกเนี้ย ผมดูเกินหมดทุกเรื่องฮะตัวสตูดิโอจิบลินี่ผมชอบทุกเรื่องดูหมด
อืม อืมผมมีหน้าผมไม่ค่อยฝันผมอ่านแต่พวก ขุนพลประจันบาน
ผมก็อ่าน
มันเลยมีแต่ความคิดอะไรแบบไม่ค่อย
ผมก็อ่านแต่สตูดิโอจิบลินี่สุด
อืม
อ๋อผมอ่านนี่ยันทำให้ผม
ยอดมันเครียด
คอบล่า
โอ้ขอบ้านี่อ่านมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาบ้านนี่
นางเอกนี่สะบึมสุด
รุ่นแรกอืม
มันสะบึมกันไปหมดเลยอันนี้มันเลยฝังใจเลยฮะ
แล้วก็ มันก็อ่านได้แคนดี้จอมแก่นผมก็อ่านคู่กันมาเลยกับคำสาปฟาโรห์อันนี้แนะนำนะอย่างชินจังมารุโกะโดเรมอนอ่านมันก็ต้องอยากไปอยู่แล้วแต่เพราะว่าบรรยากาศคือเราไม่ได้อ่านเอาเรื่องของจินตนาการอะไรมากมายนะฮะเราจะอ่านว่าตอนชิซุกะแช่น้ำเนี่ยมัน
อืม
อ่านในบรรยากาศของชินจังแล้วเราไซตามะอยู่ที่ไหนอะไรพวกนี้เนี่ย
อืมอืม
อืม
มันมีเรื่องราวของคนญี่ปุ่น salaryman รองเท้าเหม็นอะไรเงี้ยมันอ่านแล้วมันจะ get เข้าใจไหมไปช้อปปิ้งไปจ่ายตลาดหรืออะไรพวกนี้มันจะเริ่มรู้สึกนิกกับพิมพ์เป็นหนังสือที่ดีมาก
อ่า
นิกกับพิมพ์นี่สุดยอดแล้วถ้าเกิด
โตโตจังผมอ่าน
โตโตจังดีมากโตโตจังเด็ก
อืม
เด็กหญิงข้างหน้าต่าง
หญิงข้างหน้าต่าง แล้วก็จะมีนิกกับพิมพ์ก็ดีปริศนา สำหรับเที่ยวไทยหัวหินต้องอ่านปริศนาก่อนไปถ้าเกิดไม่อ่านปริศนาให้ตายก็ไม่ซึ้งหรือหัวหินรัตนาวดีต้องอ่านไปตอนไปยุโรปมันจะมีผมจะเขียนให้หมดเลยหรือถ้าเกิดไปแบบ โอ้มีหมดอะทางรัก เพชรผู้มาล่องไพร้อยป่าสามเล่มนี้อ่านเสร็จแล้วจะอยากเข้าป่า
อืมอืม
ต่อครับไดโนเทเรียม
ไปไปดูต่ออ่า
พวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะไปเนี่ยมันจะมี DVD ก็ลองไปดูของ BBC ก็ได้เดี๋ยวนี้ก๊อปเพียบนะฮะ ของ Walking with Dinosaur กับ Walking with
อ๋อค่ะ
Monster ซึ่งถ้าเกิดพิพิธภัณฑ์พวกนี้เขาจะจัดเป็นซุ้มปัญหาที่สำคัญที่สุดที่ผมถามเพื่อนๆหลายคนแล้วเขาไม่ไปกันเพราะว่าเขาบอกว่ามีแต่ภาษาญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับให้เราต้องจดจำภาษาจริงๆพิพิธภัณฑ์ที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องจดจำภาษาหรือมีข้อมูลอะไรให้มากมายเพราะเราไม่คิดจะพาลูกไปเพื่อไปเสียเงินตั้งเยอะแยะแล้วพาลูกไปนั่งท่องตัวหนังสือตัวเลขที่
อืม
ไม่ใช่ฮะ ข้อดีของมันก็คือมันต้องสามารถอธิบายให้ง่ายๆพิพิธภัณฑ์ที่ดีคือพิพิธภัณฑ์ที่สามารถอธิบายได้อย่างง่ายๆแล้วพ่อแม่ก็สามารถดูแล้วเข้าใจและอธิบายให้ลูกได้ซึ่งใน DVD เนี่ยผมจะ อธิบายไว้แล้วสามารถไปดูได้ยกตัวอย่างเช่นยกมากไม่ได้นะฮะเพราะเดี๋ยวไม่ซื้อกัน ก็ยกน้อยๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของวิวัฒนาการเรื่องของ
อืม
โครงกระดูกไดโนเสาร์ทำไมไดโนเสาร์ถึง มีรูปแบบต่างๆนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วมั้ง
อันนี้เครื่องมือ
อ๋อนี่ผมถ่ายตรงส่วนช่วงผมจำไม่ได้ฮะพอดี อยู่ในช่วงของ การ อะไรวะ
ที่เขาขุดอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ไหมเจอขา
ไม่คือโทษทีฮะคุณผู้ชมจอมอนิเตอร์ของ
อืม
บ้านของรายการเรามันเล็กมากจนผมดูภาพไม่ออกด้วยซ้ำจริงๆ
แต่ไม่เป็นไรฮะ
นี่
อย่างที่บอกฮะว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อหนังสือไปในภาพ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะมีคำบรรยายอยู่ใน DVD นั้น
อื
อ๋อ
ด้วย
ม
นี่คือวิวัฒนาการที่เทียบกับนกรู้แล้ว
อืม
นะฮะเพื่อให้เห็นว่าไดโนเสาร์จริงๆแล้วเป็นบรรพบุรุษของนกจะมีกระดูกต่างๆที่เหมือนนกก็เดี๋ยวเขาจะมีนกจริงๆมาเทียบให้ดูว่านกกับไดโนเสาร์เป็นยังไงคือให้เข้าใจถึงวิวัฒนาการคำถามว่าวิวัฒนาการสำคัญยังไงจริงๆวิชาเรื่องวิวัฒนาการเนี่ยผมคุยกับอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้หลายคนเนี่ยจริงๆพวกนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องอ่านต้องเรียนวิชาวิวัฒนาการ
อืม
หลายต่อหลายคนเนี่ยเรียนวิชาวิวัฒนาการเพราะว่ามันเหมือนกับการสร้างต่อยอดรากธุรกิจหรืออะไรต่ออะไรมันเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าแต่เขาเรียนจากวิวัฒนาการเพราะว่าโลกเนี่ยมันมีโอ้โหไดโนเสาร์ตัวหนึ่งโดนสัตว์ไล่ล่าโดนนู่นนี่โดนนี่มันมีการปรับตัวซึ่งการปรับตัวเหล่านั้นเนี่ยคือรากฐานที่
อืม ของการทำธุรกิจ
อืม
เศรษฐศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ evolution เนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นรากฐานแล้วต่อยอดไปได้นะฮะ
อืม
ส่วนถ้าเกิดจะเอาแบบทึ่งๆอย่างเงี้ย ไดโนเสาร์เพียบโครงกระดูกเต็มไปหมดนะฮะทำไมโครงกระดูกของไดโนเสาร์พวกนี้จริงๆเมืองไทยก็มีนะฮะอย่างภูเวียงโกซอรัส
อืม
อะไรพวกนี้เพียงแต่ว่าของเมืองไทยอาจจะมีน้อยนิดหนึ่งไดโนเสาร์ที่เจอกันเยอะๆคือที่อเมริกา
อืม
นะฮะเพราะว่าตอนนั้นมีการแข่งกันล่าฟอสซิลของมหาเศรษฐี2คนแล้วก็แข่งกันว่า ใครเอาฟอสซิลมาทับถมกันมาอวดกันกับที่จีนเจอเยอะญี่ปุ่นก็เจอเยอะเพราะอะไรส่วนใหญ่ฟอสซิลของไดโนเสาร์จะเจอในการเหมืองถ่านหิน
ใครจะขุดจะเจอเยอะ อืม
อืม
เมืองไทยมีเหมืองถ่านหินน้อยก็คือมีที่
ไม่เหมาะ
แม่เมาะใช่
ครับ
เขาญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำขุดถ่านหินพอสมควรก็เลยมีขณะที่จีนขุดเยอะเนี่ยอันนี้จะเป็นหลักการของไดโนเสาร์ที่กำลังอ้าปากแล้วก็พ่นเสียง มันจะเป็นไดโนเสาร์ปากเป็ดพี่เล็ก
อืม
ส่วนนี้จะเป็นกระโหลกของไทแรนโนซอรัสซึ่งเป็นไดโนเสาร์นักล่าที่น่าสะพรึงที่สุดในโลกนะฮะ
ครับ
จำชื่อได้หมดเลย
ทีเล็กซ์ ฮะ
จำชื่อได้
เอาทลาไปไหม
อืมเราจำได้เยอะกว่า
ทลามันจำได้ผมมากกว่าผม100
อืม
เท่าแล้วมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่างในนี้จริงๆจัดทัวร์ที่กทก็ได้ถ้าเกิดจะพาลูกเที่ยวเดี๋ยวผมส่งทลาไปให้ ผมบอกได้คำเดียวว่า อาจารย์ก็อาจารย์เถอะเจอทลาครับนี่
อธิบายได้หมดเลยฮะ
อืม
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะหมดเพราะว่าทลาเป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์มากมันรู้หมดทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อาจารย์ทำไงก็ถึงชอบไดโนเสาร์เอาหนังสือเกี่ยวกับไดโนเสาร์ให้อ่านตั้งแต่เด็ก
โยนเข้าไป
อืม พาเที่ยวภูเวียงไปเที่ยวอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่เด็ก
ข้อดีของ ภูเวียงก็ผมก็ไปกับพี่เล็กพาทลาก็ไปกับผมกับพี่เล็ก
อืม ตัวกระเปียกเนี่ยต้อง
ไปภูเวียงนี่เด็กๆแล้ววิธีการที่สำคัญที่สุดนะหนังสือพวกนี้เนี่ยฮะที่สำคัญก็คือหนังสือพวกนี้ภาษาไทยมันมีน้อย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กสนใจเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นเด็กสนใจเด็กได้มาดูเสร็จแล้วอะไรมันไม่มีหนังสือภาษาไทยเด็กอยากรู้เด็กก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษ นี่ไม่ต้องผมไม่
อืม
อืม
ต้องทารานี่ไม่ต้องเรียนพิเศษเลยนะอ่านเทคได้เป็นผมรับประกันได้ว่าลูกศิษย์ผมอยู่ปริญญาตรีปี3ปี4เนี่ยสู้ทาราไม่ได้ถ้าเกิดพูดกันถึงเรื่องของการอ่านเทคและการสรุปไม่ใช่ลูกผมเป็นอัจฉริยะเลยแต่เนื่องจากว่ามันไม่มีหนังสืออ่าน
แล้ว
แล้วมันเปิดหนังสือภาษาอังกฤษแต่ละเล่มแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ย
อืม แล้วศัพท์มันจะเป็นศัพท์
เขาอยากรู้ไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจำเป็นต้อง
มันก็เลย
อืม
พยายามอ่านอันนี้
keyword อยู่ที่ความอยากรู้ของเด็ก
ก็นี่ฮะก็ keyword ก็ถึงถามคำถามก็คือว่าถ้าเกิดกลับมาถามใหม่ว่าทำไมต้องพาลูกเที่ยวก็เพื่อให้เด็กชอบอะไรสักอย่างเมื่อชอบก็เกิดอยากเรียนรู้อยากค้นคว้าสื่อในเมืองไทยมีจำกัดก็ไปอ่านหนังสือของฝรั่ง
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าเห็นหนังสือญี่ปุ่นแล้วช็อกเพราะหนังสือญี่ปุ่นนี่โคตร หนังสือฝรั่งนี่ห่วยๆเลยนะเกิดเทียบกับหนังสือ
เยอะ
คนญี่ปุ่นค้นคว้าเยอะเหมือนกัน
ญี่ปุ่นนะ โอ้โหหนังสือไดโนเสาร์หนังสือสัตว์ทะเลของญี่ปุ่นเนี่ย เพียบเต็มไปหมดเพียบพร้อมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะอยากเรียนขณะที่อีกอย่างนึงก็คือเลี้ยงลูกมาบังคับให้ลูกไปเรียนภาษาพิเศษภาษาอังกฤษโดยที่ลูกเองก็ยังไม่เข้าใจว่า จะเรียนไปทำไม
เรียนไปทำไมอืมอืม
อืม
แล้วก็บอกว่าเสียเงินแพงนะ
อืม
ให้ลูกไปเรียนลูกต้องตั้งใจเรียน
อืมอืม
บางครั้งเนี่ยการเสียเงินให้แพงแต่ถ้าเกิดเราเสียเงินเพื่อให้เด็กเกิดแรงบันดาลใจหรือเกิดความอยากของเด็กเนี่ยความอยากเนี่ยเป็นสิ่งอะไร
อืม
ผมบอกคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรไว้นะฮะผมอาจจะไม่ใช่คนเลี้ยงลูกเก่งแต่ผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเราอยากให้เราต้องการให้ลูกเรา พัฒนาขึ้นมาหรือเกิดเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยสำคัญที่สุดคือความอยาก
อืม
ความอยากในโรงเรียนสอนไม่ได้เรียนพิเศษก็สอนไม่ได้ลูกเราอาจจะอยากไปเรียนพิเศษเพราะว่าจะได้ไปเจอเพื่อนแล้วก็แชทกับเพื่อน
อืมฮึ
เหมือนลูกพี่เล็ก
ไม่มันเพื่อ <laughs> ผมไม่
เอาล่ะ
แชทไม่แชท
อะไรเงี้ยอยากไปเจอกับเพื่อน
แล้วคนเล็กอ่ะแต่พูดมาแล้วนี่คือธารานี่คนโตใช่ไหม
คนโต
ทัศน์คือคนเล็ก
โอ้ทัศน์นี่ผมรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันไม่มีวันตาย
เป็นไง
เหมือนอุ้ยเสียปออะ
ดีไซน์ทลากับทัดก็แล้ว
เหมือนอุ้ยเสียปออะ
ไปเจอทัดเองแล้วผมไม่ห่วงทัดเลย
ทำไมฮะก็ทัดเขาเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีทาง เป็นบ้าอะไรก็ไม่มีนะ
เป็นลำไส้สั้นเนี่ย
คุณหมอก็บอกตั้งแต่เด็กแล้วบอกว่าถ้าเด็กคนนี้รอดมาสมัยเด็กๆจะตายไปได้หลายรอบแล้วชักเชิกอะไรถึงผมต้องบอกว่าเวลาเด็กเป็นลูกแล้วมาโพสใส่เน็ตแล้วผมล็อกกิ๊กกักกิ๊กกัก ชิวมาก
อืม อืม
ทัดนี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่เท่าไหร่อยู่โรงพยาบาล3 ปี เพราะฉะนั้นไอ้บอกว่าเขียนลูกโดนจิ้มน้ำเกลือแล้วจะตายทัดนี่เจาะกะโหลกนะพี่
อืม อืม
เข็มน้ำเกลือแตกหมดเข้าไม่ได้เลยเพราะว่ามันเด็กเกินไปแล้วจิ้มแป๊บเดียวก็แตกเด็กเส้นเลือดเด็กกับผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันเส้นเลือดจะแตกแล้วก็ต้องเจาะกะโหลกเข้ากะโหลกไม่ได้ก็เจาะหน้าอก
อืม
เพราะงั้นชิว
เพื่ อจะให้น้ำเกลือเนี่ยเหรอฮะ
ให้สารอาหารนะฮะ
อืม แล้วตอนนี้เป็นไงฮะทัด
ก็ถึงบอกว่าคุณหมอก็บอกว่าแต่คนนี้รอดมาแล้วไม่ต้องห่วง
แข็งแรงว่ายน้ำ
ไม่ใช่เกี่ยวกับแข็งแรงเกี่ยวว่าสัญชาตญาณจะโดนกระตุ้นในเด็ก เขาจะโดนจริงๆฮะคือจะโดนกระตุ้นให้เอาตัวรอด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันรอดมาไม่ต้องห่วงเรื่องเอาตัวรอด
อื
ปล่อยมันไป
ม อืม
มันจะไปหาหนทางของมันเองไม่ต้องทำอะไรให้มากมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นสัญชาตญาณตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆอันนี้พูดจริงนะฮะผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะบางครั้งมันเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืมอ่าใช่ใช่ใช่ คือเบบีเด็กอ่ะ
อืม
ที่โดนเข็มจิ้มโดนนู่นโดนนี่เนี่ยมัน
มันไม่ใช่โดนกันแค่ขนสองขนนะ
อืม
ทัดอยู่โรงพยาบาลทัดป่วยจนถึงอายุ5 ขวบ6 ขวบอ่ะ
อืม
เข้าเข้าออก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 เข้าเข้าอยู่10 เดือนออกมา2 เดือนเข้า5 เดือนอันนี้อยู่ตลอดเพราะงั้นทัดนี่ไม่ต้องเป็นห่วงขณะที่ทลานี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจเพราะงั้นทลาเนี่ย สอนในลักษณะเหมือนกับลูกคนเด็กปกติจะง่ายกว่าก็คือการทำให้เด็กรู้สึกความอยาก
หาความต้องการเขาให้เจอ
ถ้าคุณเจอเองไม่ได้ดูดีๆเราจะให้ถามว่าลูกอยากเป็นอะไรขนาดนี้ให้ลูกนั่งดูทีวีกับเล่นเกมอยู่ที่บ้านลูกมันจะอยากเป็นอะไรได้วะ
อืม อืม อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพาเขาออกไปเห็นนู่นเห็นนี่ให้มากที่สุดแล้วก็ไม่หมายความว่าอย่างเหมือนหลายคนถามผมว่าจะรู้เรื่องไดโนเสาร์ทำไมไดโนเสาร์มันจะมีประโยชน์อะไรจะให้ลูกไปขุดไดโนเสาร์เหรอ
อืม อืม
ก็ผมก็อธิบายให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่าจริงๆไดโนเสาร์ก็เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไรเพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่ใช่มี1 บวก 1 บวก 1 เป็น 3อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเข้าสูตรคูณถอดล็อกเลอถอดรูทบ้าบอคอแตกก่อนที่มันจะกลายเป็นตัวเลขนั้นก็ได้เพราะฉะนั้น อันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือผมมั่นใจว่าไม่มีใครสามารถจะสอนว่าหนังสืออันหนึ่งจะบอกเคล็ดลับโป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่านจบแล้วลูกเก่งไม่มีทางรับประกันได้ ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องพาเขาไปเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบประวัติศาสตร์บางคนชอบช้อปปิ้ง
ครับ
ก็ไม่ได้เสียอะไร ชอบช้อปปิ้งก็ไม่ได้เสียไม่ได้เพราะว่าจบมาปัจจุบันที่เด็กๆทำกันเยอะก็คือขายของผ่านอินเทอร์เน็ตหรืออะไร
อืม อืม
ชอบช้อปปิ้งมันก็หัดดูกระเป๋าเหมือนผมก็หัดดูกระเป๋าว่าอันนี้ของจริงของแท้มีรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนั้นก็มาทำ
เป็นธุรกิจได้อีกอืม
ก็เปิดธุรกิจด้วยตัวเองก็ได้เริ่มจากของเล็กๆอะไรคือมาคนที่ชอบช้อปปิ้งนี่ต้องเป็นคนละเอียดเพราะมันเสียตังค์
อืม อืม อืม
เสียตังค์มันเท่าไหร่โดนหยามนี่มันเท่ามันหนัก ไม่ใช่
โดนหยามคือไปเจอของปลอมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบว่าดูซื้อของรุ่นอุ้ยตกรุ่นห่วยซื้อื
อ ม
มันไม่คนช้อปปิ้งต้องละเอียด
อ่ะจริงๆอันนี้เห็นอ่ะเวลาจะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วโอ้ยรายการเราสาระเพียบ
ผม เห็นมาหลายคนอย่างเจ้าของร้านโรเล็กที่ ถ้านับตอนนี้มูลค่าโรเล็กนี่เป็นร้อยล้านเนี่ย
อืม
ก็เริ่มต้นจากการที่ เรือนสองเรือน
ใช่เขาเริ่มเป็นแต่ว่าเขาต้องละเอียดเขาต้องรอบคอบเขาต้องอะไรซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่ม
อืม
มันต้องฝังมาไงฮะค่อยๆฝังมาทีละนิดทีละหน่อยที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องฝังมามันไม่มีเส้นทางตรงเพราะงั้น เราบอกไม่ได้ว่าลูกเราชอบอะไรเพราะงั้นโอกาสที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่สำคัญที่สุดที่เราทำให้ลูกเราได้ก็คือ
ซื้อหนังสือเล่มนี้ แม่ คุยกันมาตั้งนาน เข้าเรื่องนี้ได้เหมาะเจาะที่สุดนะฮะธรธำรงนาวาสวัสดิ์พาลูกเที่ยวคิดฮอลิเดย์ครับเคล็ดลับสำหรับสอนลูกด้วยการท่องเที่ยว ริมเลในป่าบนดอยญี่ปุ่นยุโรปนิวซีแลนด์จะไปที่ไหนเล่มนี้บอกไว้หมดและที่สำคัญไม่ได้บอกแค่เป็นสถานที่นะฮะบอกถึงเคล็ดลับวิธีการการพาลูกการสร้างแรงบันดาลใจเหตุผลในการเดินทาง ข้อดีอย่างหนึ่งคือประหยัด ทุ่นเวลาพ่อแม่
เพียบคือคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยบอกว่าเล่มละโอ้โหอาจารย์ขายหนังสือแพงจังอย่างแรกมันหนามากนะฮะเล่มนี้หนากว่าทุกเล่มที่ผมทำมา
เพราะเราใช้กระดาษอย่างหนา
ใช่แล้วอย่างที่สองนี่ มันฉีกกระดาษอย่างหนา จำนวนห้ามันหนาเว้ย
อ๋อ
นะฮะแล้วอย่างที่สองก็คือมันมี DVD หนา
อืม
จังแจ่มอยู่ข้างหลังอธิบายต่างๆ
อืม
ไว้เยอะแค่อธิบาย DVD นี้ก็ใช้เวลาตั้งโอ้ ชั่วโมงครึ่ง
อืม
ก็เท่ากับเวลาที่มีอยู่ใน DVD
พูดไม่หยุดเลย
พูดไม่หยุดเลยไม่เคยหาข้อมูลเลยด้วย
ไม่มีสคริปต์
เกิดมาไม่เคยมีสคริปต์
ก็คือเปิดดู
ดูตามรูปเลย
ภาพแล้วก็เล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
การที่มีสคริปต์เนี่ยมันมีกรอบ เหมือนกับพรบ
เพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิก
มันต้องเปิดกรอบผมไม่เคยใช้สคริปต์ผมเลิกใช้สคริปต์มานานมากแล้ว
ใช่ใช่การมีสคริปต์นี่มันทำให้เรา ไปโฟกัสกับอย่างหนึ่งแล้วทำให้เราลืมในสิ่งที่บางทีคู่สนทนาไม่ได้พูดถึงในสคริปต์ อันนี้ผมเจอบ่อย
สคริปต์ไม่เคยใช้
หมดเวลายังฮะ
หมดแล้ว
ทำไมหน้าตา
หมดเทียนบอกว่าเกินมาตั้ง10 นาทีแล้วพี่ช่วยกรุณาปิดตัดจบได้แล้วพี่
ช่างภาพผม นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้นะครับกับพาลูกเที่ยวในตอนที่3นะครับวันนี้เราเป็นการบันทึกเทปเอาไว้นะฮะในช่วงที่เขากำลังหึ่มๆกันเรื่องพรบแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาอัปเดตสถานการณ์กันด้วยแต่ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวการท่องเที่ยวมากกว่านี้นะฮะ อ่านเล่มนี้กันก็ได้หรืออ่านอีกหลายๆเล่มของอาจารย์ธรนะครับไปดูได้ทั้งหมดนะฮะในรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ใน facebook.com/ สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือ Facebook ของอาจารย์ธรเลยก็ได้ครับพิมพ์ THON ธรนะครับสั่งซื้อทางโทรศัพท์ 082-782-8353 และ 082-782-8356 ดูรายการย้อนหลังของเราบน YouTube นะฮะพิมพ์หาเที่ยวกับธรณ์ก็ได้นะครับ
หรือถ้าเกิดสนใจว่าตั้งแต่รายการวันนี้เนี่ยออกมาจนถึงตอนนี้เนี่ยพี่เล็กพูดสักคำไหมเนี่ย
เที่ยงนี้
ก็
ช็อตน้อย
พี่เล็กปิดรายการเลยแล้วกัน
ไม่พูดเลยสักคำเนี่ยตลอดเนี่ยผมจำได้ชั่วโมงนี้
ฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียว
มีแต่หัวเราะกิ๊กกักกับเถียงแทนลูก
อ่ะปิดรายการปิดรายการ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ได้ปิดเลยครับ
ปิดรายการก็ไม่ปิดด้วย
ถ้าออกนี่ไม่ใช่มือใหม่นะ10 ปีนะเนี่ย10 กว่าปี
หมดเวลาแล้วครับวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยทีมงานทุกคนนะฮะเราลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ